คนจนแบบไหนที่จะรวย เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการที่เราเกิดมาจนไม่ได้แปลว่าเราจะต้องจนต่อไปตลอดชีวิต เพราะมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราครับ ถ้าความคิดของเราถูกต้องถูกทางต่อให้เราจะเกิดมาจน แต่พอโตขึ้นเราก็รวยขึ้นได้อยู่ดีครับ เศรษฐีหลายๆคนก็เกิดมาจากครอบครัวที่จน แต่พอโตขึ้นก็รวยกันยับยับได้ คนแบบนี้มีเยอะแยะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าเรารู้ได้ไงว่าคนจนคนไหนโตขึ้นแล้วจะได้กลายเป็นคนรวย วิธีง่ายๆเลยคือดูความใฝ่รู้ครับ โดยเฉพาะความใฝ่รู้ที่จะเรียนรู้เรื่องเงินครับ ความรวยมันเหมือนอ้วนอะถ้าเราอยากอ้วนเราก็ต้องกินเยอะๆใช่ปะแต่เราจะกินเยอะๆได้เราก็ต้องหิวก่อนถูกไหมรวยก็เหมือนกัน คือเราต้องหิวก่อน แต่มันหมายถึงการหิวกระหายที่อยากจะเรียนรู้เรื่องเงินอะอารมณ์แบบว่ากูเกิดมาจนแม่งลำบากว่ะไม่ไหวแล้วกูอยากลาออกจากชีวิตจนๆแบบนี้แล้วโตขึ้นกูอยากรวยจริงๆสักครั้งว่ะจากนั้นเราก็หิวกระหายที่จะซื้อหนังสือการเงินมาอ่านฟังคนสอนการเงินไปทุกวัน แบบนี้อ่ะจะรวยขึ้นได้แน่นอน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความรู้ทางการเงินขั้นสูงที่จะพลิกชีวิตเพื่อนๆให้รวยไปทั้งชาติในราคาที่ถูกที่สุดในประเทศยีราฟแนะนำให้เข้ามาเรียนวงในยีราฟพารวยฟังย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ในราคาแค่เดือนละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเฉลี่ยตกวันละห้าบาทคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ได้ซึ่งยีราฟมองว่าราคานี้ถูกสุดๆแล้วนะไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่งยังไม่ได้เลยถ้าคิดว่าค่าความรู้วันละห้าบาทมันแพงเกินไปก็ตามนั้นครับไม่ว่ากันครับแต่ถ้าใครคิดว่าไม่แพงเดี๋ยวเรามาเจอกันวงในครับพอเพื่อนๆเรียนจบครบจนตาสว่างจ้าเพื่อนๆจะรู้เลยครับว่าคนที่ไม่รู้เขาพลาดแค่ไหนและทำไมเขาถึงไม่รวย